อ่ะนายช่างกล้องเราพร้อมแล้วมา ถ่ายกันเลย
อืม
เออ ไม่ไม่ไม่ถึงถ่ายขายคลิป FC เขาไงของ FC เขาไงที่เอามาให้เราทำอ่ะเออ
เอาเหรอ โอเคได้ได้ได้
อ่าเลิกเลิกเล่นปืนแขกได้แล้ว
อ๋อ สวัสดีพบกับพวกเรานะครับวิน Challenger พี่ขอไม่ทำเลยด้วย
เมื่อยเนี่ยมัวแต่เล่นปืนไงเมื่อยไง
ต้องบอกก่อนว่ามันคืออะไรดีกว่า
อ่ามันคืออะไรฮะเกินเกินมาหน่อย
งั้นงั้นงั้นขอเกริ่นยังไม่ขอไม่ไม่ขอตัวนี้ก่อนนะงั้นเกริ่นเลยขอเล่าก่อนเล่าประวัติความเป็นมาก่อนว่ามันมาได้ยังไง
อ่าเกินเกินเกินหน่อย
เมื่อวานเราไปไหนกันวะ
<laughs> อ่าเราเราไปไฟไฟ
เออแล้วเรา แค่ไปเดินเล่นใช่ไหม
อ่าบอกว่าจะไปดูกระเป๋าใส่ Airsoft สักใบสองใบอะไรอย่างงี้เออว่าเอ้ยว่าจะเป็นกระเป๋าใหม่
อ่าโอเค
อ่าเห็นมีกระเป๋าอะไรเข้ามาใหม่ว่าไปดูซะหน่อยอ่าแล้วทีนี้ก็มี FC อ่าเขาเข้ามาแบบมาคุยอะไรอย่างงี้แล้วทีนี้เนี่ย
และอ่า เออแล้วมี เอฟซี เดินเข้ามาแบบไม่รู้เรื่องอ่ะ กูกูกำลังกูกำลังงุ่นง่านอยู่เลยเมื่อไหร่เมื่อไหร่ลูกพี่เขาจะทำปืนให้กูสักที
<laughs> เอออาจารย์ใหญ่ไม่ได้พังงาสักที
เขาก็วอนน่ะ อยากได้คอม
อยากได้อยากได้อยากได้อยากโดน
อ่าอันนี้อันนี้เราไม่ได้ว่าเขาแต่ขอเหลาเหลานิดนึงเราก็บอกว่า เดี๋ยวผมอ่ะเอามาให้ที่นี่เอาไหม เขาก็บอกไม่เอาใส่ไม่เป็น
<laughs>
โอเคใส่ไม่เป็น ต้องการให้เราใส่ให้ด้วย อ่ะเราก็จัดให้ตามคำขอนะ
ไม่ก็กลัวไม่จบไง
เออกลัวไม่จบสุดท้ายคือมันไม่จบตั้งแต่แรกที่เจอแล้ว เพราะว่า มันเยอะมากเพราะว่าคือคือเขาก็แบบเขาก็บอกว่าอยากให้เราอ่ะช่วยช่วยเช็คให้หน่อยว่ามันเป็นแบบเนี้ยอาการเงี้ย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 แก้ให้หน่อยนะถ้าหายก็เออช่วยช่วยหน่อยละกันมีอะไรที่ต้องปรับเสริมเติมแต่งต้องนู่นตรงนี้ตรงนั่นอะไรก็จัดให้หน่อย
<laughs> อืม
ก็เรามาดูตัวเป็นๆของมันดีกว่า มันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาเล่าว่า เขาให้เราทำอะไรยังไงมั่งเอาง่ายๆว่าเขาเจ็บอะไรไปบ้างดีกว่า
<laughs>
อันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนมา เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการที่จะให้มันล็อกไกลได้เนี่ยพอผมเลื่อนไปปุ๊บมันมันมันลั่นได้เลยไง เราก็เลยอ่ะโอเคในเมื่อเขาต้องการแบบนี้เราก็ไม่ทำเราก็เราก็เอาแบบนี้ให้เขาแล้วก็ที่ดูข้างในเขาแต่งมาเหมือนกันนะมีท่อรีดแต่ไม่รู้รีดแบบไหนรีดเกรดอะไรเราไม่รู้ยางเป็นของในบอลสีม่วงห้องสูบเลยเหมือนเดิมหมดสิ่งที่เปลี่ยนไป ก็คือผมเป็นคนซ่อม ใช้คำว่าซ่อมนะ
อือฮึ
เปลี่ยน เอ่อโครงโครงลั่นไกของเดิมของเขามารุอิแตก เอฟ ซี เอฟ ซี บอกมีอะไรไม่ดีเปลี่ยนให้หน่อยได้อยู่กับผมมันเจ็บเยอะนะบอกไว้ก่อนมันเจ็บเย มีอะไรอีกนี่หัวคอมก็ก็เป็นหัวเดิมของผมพร้อมชุดสปริงและชุด guide rod ของมันคือต้องใช้ guide rod มันน่ะไม่งั้นมันจะใส่ comp ไม่ได้ต้องใช้ guide rod ของมันเพราะว่ามีหกเหลี่ยม ในการไขอยู่แล้วก็อันนี้ผมผมเล่นเองได้ผมดึงได้เนาะเพราะเพราะไม่มีใครทำตามบ้าตามผมหรอกอย่าไปทำตามนะแต่ผมทำได้คนเดียวพอ
โอเค
อ่ะ คือกูขี้เกียจแกะไง อันเนี้ยมันเป็นท่อเกลียวใช่ป่ะสวมแบบแบบแค่แบบครอบไว้เฉยๆเป็นเกลียวที่เอาไว้ปิด ปิดเกลียวอ่ะเป็นเป็นตัวปิดเกลียวอ่ะ
อืม
ตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าทาง FC อ่ะเขา
อยากได้เป็นของเขาเอง
เอออยากได้ของเขาเองก็คือทั้งอะแดปเตอร์ด้วยทั้งไอเนี้ยด้วยก็ให้เขาหามาแล้วก็เอาตัวนี้เก็บแต่ถ้าเขาไม่นั่นเขาจะเอาของเราก็ก็ได้เราก็
จัดให้ไป
เออก็บอกแล้วว่าเจ็บเหมือนกันน่ะอยู่กับผมเจ็บ
<laughs> ถ้าไม่ใส่จะเกิดอะไรขึ้นนะ มันก็จะกอกแกกกอกแกก
ใช่ถ้าไม่ใส่ใช่ไหมอ่ะคุณลองนึกเอาถ้าไม่ใส่ท่อจะมีหน้าตัดแค่นี้มันจะไม่เข้ามันจะมันจะไม่ไม่เข้าไปแทงอย่างนี้ให้คุณไงพอมันไม่แทงอย่างนี้คุณโอกาสที่มันจะขยับหรือมันจะทำให้ให้ตัวเนี้ยมันนิ่งขึ้นมันมันมันไม่มันไม่มันไม่ผิดท่าไปอย่างเงี้ยเนี่ยแต่ว่ามันไม่มีมันจะดิ้นไปอย่างเงี้ยเออ
อืม อ่า
การยิงคุณมันก็จะเพี้ยนแล้วเพี้ยนไม่พอคือโอกาสติดขัดมีสูง
อือฮึ
ที่เรามีตัวเนี้ยไว้ให้มันค้ำไว้ไง ไม่ให้มันหนีอ่ะ
อืม งั้นเราต้องไปอาบแดดก่อนนะ
อืมมันจะได้ไม่ค้ำ
อือฮึ <laughs>
อะไรไม่รู้ ถัดมาคือต้องบอกก่อนว่าโจทย์ของเขาที่เราได้รับมาเมื่อวานนี้ใช่ป่ะ
อ่า
เมื่อวานแล้วเรามารีวิวกันวันนี้เลย
อืม
ช่วยแก้ปัญหาเรื่องที่ว่ายิงแล้วมัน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 จะคาอย่างเงี้ยมันชอบคาอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเป็นไหมมันก็เป็นนะแต่ว่าโอกาสน้อยขึ้นที่มันจะเป็นแต่ต้องทำใจว่าปืนของเขาอ่ะเขาบอกว่าเขาซื้อมาเป็นมือสองแต่ผมมองอ่ะมันไม่ใช่มือสองแล้วมือสามมือสี่ด้วยซ้ำแต่ถามว่าผมแก้ได้ไหมผมก็แก้ได้แต่แต่ต้องทำใจว่ามันมันก็แบบมีโอกาสติดแต่น้อยลงคือทำให้น้อยลงได้คือทำให้มันน้อยลง
อ่าอ่า อือฮึ
ยิงยิงทำให้มันยิงสนุกอ่ะแล้วก็เรื่องลูกที่มันมุดหรือมันเหินอันเนี้ยพี่โยเขาได้ทำตัวนั้นไว้ให้ให้ให้มันกดลูกไว้ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเทสกันว่ามันจะลูกมันจะเหินจะอะไรเงี้ยว่ามันจะเป็นยังไงแต่คิดว่าน่าจะแก้หายแล้วเพราะว่าผมผมดูแล้วว่าตัวติ่งของเขาอ่ะมันไม่คลายตัว
อ่า อือฮึ
มันคงสภาพตั้งแต่ ที่ผมได้รับมาแล้วผมยิงรัวๆแล้วติ่งไม่หายติ่งไม่หดตัว แล้วแล้วผนวกกับว่าโจทย์ที่เขาให้เรามาน่ะเขาไม่ได้ใช้สองห้าเขาใช้แค่สองศูนย์เพราะงั้นคือเหินก็เป็นเรื่องธรรมดาตกก็เป็นเรื่องปกติเหมือนกันแล้วเราก็ถามเขาว่าระยะไหนที่คุณเอาสี่สิบเมตรกะไม่ได้เลยอันนี้อันนี้ต้องพูดตรงๆว่ากะไม่ได้เลยกับปืนสั้นที่ท่อในแค่เก้าสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะมันก็เลยกะอะไรไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นท่อที่ fix มาเป็นท่อ high capa เป็นท่อแบบ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่ง ก็พวกหนึ่งร้อยสิบสองมิลเออหรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยเราเราพอจะวิเคราะห์ได้ว่า ลูกตกลูกเหินท่อพวกไฮคาปาท่อขนาดเนี้ยมันเป็นความนิยมถึงแม้ว่าเป็นปืนก๊อกก็ตามแต่ถ้าใช้ท่อขนาดเนี้ยผมก็วิเคราะห์ได้มันขึ้นอยู่กับขนาดท่อแล้วขนาดห้องสูบอ่ะโอเคในเมื่อเรารีวิวกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่าว่าปืน เอฟ ซี จะเจ๋งขนาดไหนหลังจากผ่านมือเรา
เอาไป เชือดไป
ไม่รู้ว่าผ่านมือเราและมือเขาจะเป็นยังไง
นั่นแหละปัญหา
ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น
อือฮึ
เดิมๆเลย ดูกันว่ามันจะแม่นหรือเปล่า
อ่ะ มาลองดูครับ
ไม่แม่นก็ไม่ต้องโทษผมนะ
<laughs>
ดูนี่เหลาเก่ง ไม่เหลือแล้ว <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม ต้องจับทางเอาใช่ไหม
ดอทคือเฮี้ยมาก
ดอทอยู่เนี่ยแล้วแล้วยิงเปี้ยงถึงล้มแล้วก็ดอทอยู่เนี่ย
อ่า
ยิงเปี้ยงถึงล้ม เอาเป็นว่าดอทดอทเข้าหนึ่งจะโดนสอง
อ่า
เออแล้วก็ <laughs> ประมาณต่ำลงมาหน่อยนึง อย่างเมื่อตอนเมื่อกี้เนี้ย เรายิงกันชิบหายไปป่องหมดทั้งคุณและผมอ่ะ
ไม่รู้ว่า ดอทแม่งอยู่ตรงไหน
เออ ทั้งคุณและผมอ่ะยิงกันมั่วซั่วหมดเลย โดยโดยที่ดอทมันสายตาคนไม่เหมือนกันแต่ผมคิดว่าคุณกับผม
อืม
คุณคุณเอียงเท่าไหร่ไม่รู้ผมเอียงเท่าไหร่ไม่รู้แต่ปรับดอทเนี่ยคุณยิงได้ผมยิงได้
ตรง อ่า
เอฟ ซี ก็ต้องยิงได้นะ
อ่า ลองดูก่อน ลองดู
โอ้ไม่ ถ้า เอฟ ซี ยังยิงไม่ เอฟ ซี จะปรับเองนะ
อ่า ตามนั้น
เอ หกเม็ดไม่พลาด
โอเค
โอเคก็โอเคอยู่นะใช้ได้ใช้ได้ ก็อย่าลืมติดตามรับชม กดกระดิ่ง กด subscribe เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะอ่า ก็ สำหรับวันนี้ พวกเรานะทีมงาน Challenger ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย